สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะใครที่อยากติดตามร้านนะคะ แนะนำให้ติดตามทาง IG เป็นที่แรกนะคะ เวลามีของใหม่ๆบางล็อตเราไม่ได้ลงที่ YouTube ด้วยนะคะ ก็จะลง IG ก่อนนะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นนะ และใครที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะสามารถสั่งได้ 2 ช่องทางนะคะ จะมีเป็นทาง TikTok Shop แล้วก็จะเป็นทาง Shopee ด้วยนะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มจากสกุชี่กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นราคา 19 บาทนะคะ ก็รอบนี้มีมาหลายแบบมากๆเลยนะคะ อันนี้เราหยิบให้ดูคร่าวๆนะ จริงๆแล้วมีประมาณ 10 กว่าแบบเลยนะคะ ลาย Animal Donut อันนี้มาใหม่นะ ก็ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow นะคะ ลายเฟรนช์ฟรายนะคะ ลายตัวกลมนะคะ ลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็จะมีลายอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ราคาชิ้นละ 19 บาทเท่ากันทุกแบบนะ เป็นพวงกุญแจสกุชี่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นตัวบอลตาข่ายนะคะ บีบแล้วเปลี่ยนสีได้นะคะ เวลาบีบน้องก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะมีสีเหลืองชมพูแล้วก็จะเป็นสีฟ้านะคะ 30 บาทค่ะ ดินเบานะคะ อันนี้จะเป็นขนาด4ออนนะ 1 กระปุกนะคะ จะได้ไป 6 สีนะคะ บีบเล่นปั้นเล่นได้มันมากนะ อันนี้ก็น้ำหนักเบามากนะคะ เป็นดินเบาค่ะ 30 บาทเหมือนกันนะคะ แตงโมเบบี้คริสตัลนะคะ อันนี้เวลาบีบนะคะ เขาจะเป็นเม็ดเบบี้คริสตัลด้านในนะ แล้วเนื้อด้านนอกจะเป็นเนื้อแบบนิ่มมากๆนะทุกคน อันนี้เนื้อ soft มากนะคะ ราคา 30 เท่ากันนะ มีลายแตงโมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ กล้วยบีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นเบบี้คริสตัลเหมือนอันที่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะตึงกว่านะ นี่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ด้วยราคา 30 เท่านั้นค่ะ โคมไฟปลาแบนนะคะ เป็นเนื้อนิ่มๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อปลาแบนสามารถบีบนิ่มๆแบบนี้ได้เลย ราคา 30 นะคะ อย่างต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสลามแบรนด์ M นะคะ อันนี้คือสีสวยมากนะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูด้วยนะคะ เขาจะเป็นสีใสนะคะ ส่วนด้านในจะเป็นสีขุ่นแล้วก็ของตกแต่งน่ารักมากนะ ตัวนี้จะมีหลายสีมากๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ กระปุกละ 30 บาทเท่านั้นนะ ตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ก็จะเป็นไซส์4ออนเลยค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ จะมีสีนี้ชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองด้วยนะ กระปุกละ 35 บาทนะคะ 3 กระปุก 100 ค่ะ ดินเบาพร้อมสลามนะคะ อันนี้น่ารักมากนะ คือ 1 กระปุกนะคะ จะได้ดินเบาไปทั้งหมด 6 สีแบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะจะเป็นสลามสีใสนะคะ แถมมาให้แล้วก็จะมีเป็น glitter ด้วยนะ สามารถเอามาเล่นผสมกับดินเบาได้นะคะ บอกเลยว่านี้เล่นมันมากๆเลยนะคะ มาใหม่เลยค่ะ กระปุกละ 35 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นดินเบานะคะ ก็ 1 แพ็คนะจะได้ไปทั้งหมด 12 ชิ้น 12 สีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ไม้ไปด้วยนะ เอาไว้หั่นเล่นได้ตัดเล่นได้นะคะ แพ็คละ 35 บาทนะคะ น้ำลายเอเลี่ยนสีสายรุ้งนะคะ อันนี้จะมีเป็นลายอุนจินะคะ น้องก็จะเป็นสีสายรุ้งแล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบขาวยูนิคอร์นนะคะ เป็นสีสายรุ้งแบบนี้นะ เป็นเนื้อดึงๆนะคะ ก็เป็นเนื้อน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ 35 บาท 3 กระปุก 100 ค่ะ พริกยืดนะคะ แล้วก็จะเป็นมะเขือม่วงยืดนะคะ 35 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสลาม two-tone นะคะ อันนี้ 1 กระปุกนะคะ จะได้เป็นสีสายกากเพชรไป 1 แล้วก็จะได้เป็นสีขุ่นพาสเทลนะ เขาจะแยกมาให้แบบนี้นะคะ สามารถเล่นแยกกันก็ได้หรือว่าจะเอามาเล่นผสมกันก็ได้นะ ตัวนี้จะมีสีเขียวด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะ 35 บาทนะคะ 3 กระปุก 100 ค่ะ สลามโฟมนะคะ อันนี้ก็เป็นราคากระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะคะ 1 กระปุกจะได้ two-tone แบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบฟูๆนะคะ เหมือนเป็นเนื้อหิมะเปียกๆประมาณนี้นะ แล้วก็มีของตกแต่งน่ารักน่ารักด้วยนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีเหลือง สีส้ม แล้วก็จะเป็นสีเขียวด้วยค่ะ สลามไอติมนะคะ อันนี้ราคา 39 บาทนะ จะได้เป็นสลามสีใสกากเพชรนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบสีขุ่นแบบนี้ แล้วก็จะมีแถมเป็นเม็ดโฟมนะ ตัวนี้มีสีเขียว สีม่วง แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ เซตสลามพร้อมของตกแต่งนะคะ ตัวนี้จะได้สลามนะคะ แล้วก็จะเป็นของตกแต่ง 3 ชุดด้านบนนะ มีสีม่วงกับสีเขียวนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นของเล่นราคาชิ้นละ 45 บาทนะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ นี้จะเป็นปาท่องโก๋ค่ะ จะได้แพ็กเกจแบบนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นของเล่นด้านในนะคะ เนื้อจะเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้ เป็นของเล่นบีบนะ เหมือนของจริงมากนะคะ คือเหมือนปาท่องโก๋จริงมากๆเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็ราคา 45 บาทค่ะ แล้วก็แพ็กเกจเขาก็น่ารักมากค่ะ พวงกุญแจสกุชี่นะคะ อันนี้จะเป็นลายโดนัทสัตว์นะ น้องจะเป็นโทนพาสเทล แล้วก็จะมีหลายสีมากๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นพวงกุญแจแยกให้มาแบบนี้นะคะ ถ้าจะใส่ก็สามารถคล้องใส่ตรงรูตรงนี้ที่เขาให้มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 45 บาทค่ะ ซาลาเปานะคะ ตอนนี้จะเหลือสีเหลืองนะคะ สีเขียวแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะ เป็ดคอยาวนะคะ ตัวนี้เนื้อจะเป็นแบบเหนียวๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจกล่องแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เนื้อดีมากนะ ตัวนี้ก็จะบีบนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถยืดเล่นได้ทุกส่วนเลยนะ นี่เขาเวลาเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคา 45 บาทนะ หมูยืดนะคะ ตัวนี้จะได้กล่องไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างน้องนะคะ จะเป็นเม็ดๆแบบนี้สามารถยืดได้ยาวแล้วก็หดได้นะ ใช้เล่นแก้เครียดได้แล้วก็เล่นเพลินๆก็ได้นะคะ ของเล่นบีบปากหมากฝรั่งนะคะ อันนี้จะเป็นลายตุ๊กตาหิมะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายกวางเรนเดียร์ด้วยนะ สามารถบีบปากแบบนี้ได้น่ารักน่ารักนะคะ 45 บาทค่ะ แกะนะคะ อันนี้มาใหม่นะ น้องก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ ราคา 45 บาทเหมือนกันนะ เป็นเนื้อนิ่มๆแบบนี้ค่ะ บีบเด้งนะคะ ราคา 45 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นลายชักโครกนะคะ กับลายตุ๊กตาหิมะด้วยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบเป็ดนะคะ เป็นเป็ดใส่หมวกนะ ตัวนี้เนื้อก็จะเป็นนิ่มๆ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นบีบมาใหม่นะคะ ราคาชิ้นละ 45 บาทเท่ากันค่ะ อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบเต่านะ เวลาบีบนะคะ ด้านในจะเป็นเหมือนแบบสลามแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีสวยมากนะคะ อันนี้เวลาบีบก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ราคา 45 บาทเท่ากันนะคะ อันนี้จะมีสีส้มด้วยนะ แล้วก็นี้จะเป็นสีทองนะคะ รูบิกนะคะ อันนี้จะมีเป็นขนาด2x2 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ลื่นมากๆเลยนะ มีแพ็กเกจกล่องให้นะคะ สามารถหมุนได้ แล้วก็ตัวนี้จะมีขนาด3x3 ด้วยนะ ถ้าจะเลือกสีนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ อันนี้จะมีหลายโทนสีมากๆนะคะ 45 บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่จะเป็นข้าวโพดนะ ราคาชิ้นละ 45 บาทเท่ากันนะคะ เนื้อจะเป็นแบบตึงๆนะคะ เวลาบีบไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นข้าวโพดแบบอ้วนๆนะคะ 45 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี่จะเป็นเซต DIY สลามนะคะ ก็จะเป็นชุดทำสลามนะคะ แบบนี้นะคะจะมีขั้นตอนการทำให้นะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ จะได้เป็นกาวค่ะ บอแลกนะ อันนี้จะเป็นสีนะคะ ช้อนไม้คนแล้วก็ถ้วยตวงไปด้วยนะ ได้ไปครบเซตแบบนี้ก็สามารถเอาไปทำสลามกันได้เลยนะคะ ราคานะคะกล่องละ 50 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นเกมต่อไม้นะ ด้านในนะคะจะมีเป็นใบให้นะคะ สามารถทำตามใบก็ได้นะคะ หรือว่าจะต่อเองก็ได้นะคะ คือเขาจะเป็นเกมแบบแยกส่วนแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องหาล็อกว่าน้องจะดึงออกทางไหนได้บ้างนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็สามารถดึงตัวนี้ออกได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะแยกชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ต่อตามจินตนาการก็ได้หรือว่าจะต่อตามใบที่เขาให้มาก็ได้นะ ตัวนี้จะมีหลายรูปทรงมากๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะมีเป็นลายนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายนี้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นของเล่นเข่งนะคะ ราคา 70 บาทนะ แบบแรกนะคะจะเป็นเข่ง 3 ลูกนะ อันนี้จะได้แบบที่คาดแบบนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เข่งนะ แต่ว่าลายที่คาดอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละรุ่นนะคะ ตัวนี้ราคาเข่งละ 70 บาทนะคะ แล้วก็เข่งแบบใหม่นี้จะเป็นลายติ่มซำนะคะ ก็จะเป็นลายลูกแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไป 3 ลูกเหมือนกันนิ่มๆนะคะ ราคา 70 บาทนะสตรอเบอรี่เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เวลาเจอแสงแดดจะเปลี่ยนสีได้นะ เจอแสงแดดนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ยิ่งเจอนานจะเป็นสีแดงประมาณนี้นะ น่าเล่นมากนะคะ แล้วก็เป็นของเล่นบีบแบบนิ่มๆได้นะ เวลากลับมาในร่มนะคะ ก็จะกลับมาเป็นสีเดิมนะคะ ประมาณ 5 นาทีน้องก็จะกลับมาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ราคา 70 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่จะเป็นซองสุ่มโมเดลนะคะ ราคา 70 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นตัวการ์ตูนอันนี้นะ ลายที่ได้นะคะ ก็จะเป็นลายพวกตัวนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ราคา 70 บาทค่ะเกมเรียงเลขนะคะ ความพิเศษของตัวนี้คือสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะคะ นี่สามารถดึงแบบนี้ได้นะคะ น้องก็จะมีกล่องแพ็กเกจไปให้นะคะ ราคา 80 บาทค่ะ เกมวุ้นการ์ตูนนะคะ อันนี้จะเป็นของเล่นที่ฮิตนะคะ คือจะเอาผงอันนี้นะผสมน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเอาสีตรงนี้นะคะ เทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็ไปร่อนลงในน้ำนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นตัววุ้นการ์ตูนนะ อันนี้น่าทำมากนะคะ 1 แพ็คจะได้แม่พิมพ์ไปทั้งหมด 6 อัน 6 ลายเลยนะคะ แล้วก็จะได้สีไปทั้งหมด 6 อัน 6 ลายเหมือนกันนะคะ ราคากล่องละ 100 บาทค่ะ ได้ไปทั้งเซตแบบนี้เลยนะแบบต่อมานะคะนี่จะเป็นเกม Spot It นะคะ อันนี้เป็นเกมที่กำลังฮิตใน TikTok มากนะคะ จะเป็นเกมการ์ดกลมๆนะคะ ได้ไปประมาณ 55 ใบนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เล่นกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็จะพลิกกระดาษออกมานะคะ ใครหาของที่ซ้ำกันเจอก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ อันนี้คือลุ้นมากนะ เวลาเล่นก็จะตื่นเต้นนะคะ เล่นได้ 2-8 คนเลยนะ จะมีลายนี้เป็นลายเบสบอลนะคะ ลายกีฬานะคะ ลายกีฬาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กีฬาแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนี้เป็นลายใหม่มานะคะ น้องจะเป็นลายสีแดงนะคะ เป็นของใช้ทั่วไปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ กล่องละ 110 บาทนะ เซตทำสลามนะคะ ก็ในเซตนี้นะคะ จะได้เป็นตัวกาวนะคะ น้ำยาทำสลามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเม็ดโฟมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เซตนี้จะได้ดินเบานะคะ ไปถึง 2ห่อด้วยกันเลยนะ แล้วก็มีของตกแต่งแบบน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ มีช้อนคนแล้วก็ถ้วยมาให้แบบนี้นะ ซื้อเซตนี้ไปนะคะ ก็สามารถเอาไปทำสลามกันได้เลยนะ มีสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูด้วยนะ ราคานะคะ เซตละ 110 บาทค่ะอันนี้จะเป็นเล็บปลอมนะคะ ก็ตัวนี้นะ1เซตนะคะ จะได้เล็บไปทั้งหมด 24 อันนะคะ ก็สามารถเลือกไซส์นะคะ ตามขนาดเล็บเราได้นะ แล้วก็จะมีเป็นกาวให้ด้านในด้วยนะคะ จะเป็นกาวน้ำนะ เซตนี้นะคะ ราคา 45 บาทนะคะ จะมีลายนี้นะ ก็อันนี้เราเลือกลายแบบน่ารักน่ารักมานะคะ มีลายนี้แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะ 45 บาทเท่านั้นนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่นะคะ ใครสนใจนะคะอยากติดตามร้านนะคะ สามารถติดตามได้ทาง IG นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็ทักมาทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้ที่ทาง TikTok Shop นะคะ แล้วก็จะเป็นทาง Shopee นะคะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ